ดูเรื่องของการตรวจสุขภาพลิงไปแล้วมาดูเรื่องของการจัดระเบียบลิงกันบ้างโดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวเพราะว่าต้องยอมรับว่าบางคนเนี่ยเขากลัวลิงมากเพราะว่าการเดินทางไปเที่ยวแต่ละที่เนี่ยเขาก็ต้องการความปลอดภัยการจัดระเบียบที่ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีก็คือบริเวณรอบพระปรางสามยอดจังหวัดลพบุรีนะคะซึ่งมีการปรับภูมิทัศน์ในพื้นที่ทั้งการเอาสายไฟที่เคยอยู่ข้างบนเนี่ยเอาลงไปใต้ดินเพื่อแก้ไขปัญหาไม่ให้ดินได้ลิงได้รับอันตรายแล้วก็ไม่สามารถที่จะไต่สายไฟไปก่อกวนชาวบ้านหรือว่านักท่องเที่ยวได้ถือเป็นการจัดระเบียบได้อย่างเห็นผลอย่างชัดเจนไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ข้อดีก็คือ ดูสะอาดขึ้นน่ะไม่ระโยงระยางเพราะลิงมันไต่ไปไต่มาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูดีอะดูสะอาดขึ้น
ค่ะแล้วเรื่องของปัญหาไฟช็อตลิงนี่คือน้อยลงไหมคะ
น้อยลงน้อยลง เพราะไม่มีที่ไต่ลิงก็ไม่มีสายไฟแล้วตรงนี้
เสียงยืนยันของชาวบ้านรอบพระปรางสามยอดในการแก้ไขพื้นที่โดยรอบด้วยการนำสายไฟลงดินโดยร้อยสายไฟไปตามท่อที่ฝังไว้ใต้ดินนอกจากจะทำให้เกิดความสวยงามแล้วยังลดปัญหาประชากรลิงที่จะเข้ามาอยู่บริเวณเสาไฟรวมถึงการไต่บนสายไฟและป้องกันปัญหาลิงถูกไฟฟ้าช็อตทำให้บาดเจ็บและตายเพราะที่ผ่านมาปัญหาเหล่านี้ยังเกิดขึ้นเป็นประจำกับลิงรอบศาลพระกาฬ เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการถอนเสาไฟและรื้อสายไฟนำสายไฟลงดินตามโครงการที่วางไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนโดยจะเริ่มทำทีละส่วนอย่างบริเวณนี้เริ่มตั้งแต่ตึกแถวตรงข้ามกับพระปรางสามยอดไล่ไปจนถึงฝั่งตลาดรวมถึงศาลพระกาฬด้วยทำให้พื้นที่นี้ดูโล่งและสบายตาและจำนวนลิงก็น้อยลงกว่าเมื่อก่อน และบริเวณนี้ล่ะค่ะจะไม่มีสายไฟที่ระยงระยาให้เราได้เห็นอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ค่ะได้เริ่มทำโครงการนำสายไฟนะคะลงดินเพื่อปรับภูมิทัศน์ค่ะและที่สำคัญนะคะเป็นการป้องกันลิงไม่ให้เกิดอันตรายด้วยแล้วก็เป็นการลดความรำคาญของผู้ที่อาศัยบริเวณโดยรอบพระปรางสามยอดค่ะ การนำสายไฟฟ้าลงดินนอกจากช่วยลดปัญหาเรื่องไฟฟ้าและจำนวนลิงแล้วยังเป็นการปรับภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบพระปรางสามยอดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามที่สำคัญนะคะที่นี่ยังเป็นต้นแบบในการปรับภูมิทัศน์เมืองให้สวยงามโดยเฉพาะเมืองโบราณในหลายจังหวัดก็สามารถนำแบบอย่างไปดำเนินการได้ค่ะทีมข่าวเฉพาะกิจ NBT รายงาน